สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างตัวแปร เรื่องการหาค่าเฉลี่ยแบบง่ายๆด้วย to นะครับ ในการหาค่าเฉลี่ยมักจะเกิดขึ้นในงานวิจัยบ่อยๆนะครับ ซึ่งการสร้างคะแนนเฉลี่ยจากข้อคำถามที่เก็บรวบรวมมานะครับ ถ้าหากเป็น ค่าเฉลี่ยคำถามที่ไม่กี่ข้อนะครับ อาจจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าหากปัจจัยนั้นที่เราสนใจมีข้อคำถามหลายข้อครับ เช่น 10 ข้อ 20 ข้อ การสร้างตัวแปรค่าเฉลี่ยจากเรื่องง่ายๆ ก็จะกลายเป็นเรื่องยุ่งยากและน่าเบื่อได้นะครับ เพราะว่ารูปแบบการสร้างนะครับ เราก็จะสร้างผ่านตัว Compute Variable ครับ เมื่อตั้งชื่อตัวแปรใหม่แล้ว เราก็มาเลือกที่ฟังก์ชันเป็น statistic และเลือก mean นะครับ เมื่อคำสั่ง mean ปรากฏขึ้นนะครับ ก็จะมีคำแนะนำว่าให้เรานำตัวแปรใส่เข้าไปทีละตัว และตามด้วยคอมมานะครับ และตามด้วยข้อคำถามอื่นๆจนครบนะครับ ซึ่งถ้าหากเราทำตามข้อแนะนำนะครับ เราก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับ ถ้าข้อคำถามเรามี 7 ข้อ เราก็ต้องเลือกทั้งหมดนะครับ 7 ข้อใส่เข้าไปทีละตัวแล้วตามด้วยคอมมานะครับ จนครบหมด ถ้าเกิดข้อคำถามเรามี 20 ข้อครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากครับ เมื่อมีข้อคำถามเยอะๆนะครับ ความลำบากนะครับ หรือความผิดพลาดก็จะตามมาครับ เพราะว่าบางครั้งก็เลือกผิดเลือกถูกครับ ก็คือเลือกข้อผิดนะครับ ตกหล่นไปบ้างนะครับทำให้ตัวแปรค่าเฉลี่ยที่ได้นะครับ อาจจะไม่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ผมแนะนำวิธีการหาค่าเฉลี่ยโดยใช้ to นะครับ การใช้ to ก็ง่ายครับ ไม่ยากเลยนำตัวแปรแรกนะครับ เข้าสู่ กรอบนะครับ แล้วตามด้วย to นะครับ และตามด้วยข้อคำถามสุดท้ายครับ ซึ่งต่อให้เป็นข้อคำถามเยอะนะครับ 20 ข้อหรือ 40 ข้อ ก็ไม่ยุ่งยากอีกต่อไปครับ เพราะสามารถทำได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูนะครับ เมื่อท่านเปิดข้อมูลมาแล้วนะครับ เราก็มาที่นะครับการ ดูข้อมูลก่อนนะครับ ไปที่ variable view นะครับ หน้าต่างของข้อมูลนะครับ ที่ท่านควรจะเตรียมเอาไว้ก็คือการตั้งชื่อตัวแปรในปัจจัยเดียวกันนะครับ หรือ ชุดเดียวกันควรจะใช้ชื่อตัวแปรเดียวกัน และตามด้วยหมายเลขครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาทดลองทำดูนะครับ ไปที่ transform ครับ เลือก compute variable นะครับ ตัวแรกเราจะให้ชื่อว่าเป็นนะครับ pay score ครับ pay score นะครับ จากนั้นก็เลือกที่นะครับ คำสั่งฟังก์ชันสถิตินะครับ แล้วเลือกค่า mean ครับนะครับดับเบิลคลิกนะครับ เมื่อดับเบิลคลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าข้อแนะนำในการป้อนข้อมูลก็คือนะครับ มี mean วงเล็บเปิด แล้วก็ตามด้วยข้อคำถาม และคั่นด้วยคอมมาและตามด้วยข้อคำถามถัดไปครับ ดังนั้นเวลาเราใช้เราก็ต้องดับเบิลคลิกครับ playful 1 แล้วตามด้วยคอมมาครับ แล้ว playful 2นะครับ จากนั้นก็ playful 3 ครับ ตามด้วยคอมมา playful 4 ตามด้วยคอมมา playful 5 ตามด้วยคอมมา playful 6 ตามด้วยคอมมา playful 7 ตามด้วยนะครับทีนี้ตัว playful 7 นี่เป็นตัวสุดท้ายก็ต้องลบ 2 ตัวที่เหลือนะครับ ให้เหลือเฉพาะวงเล็บปิด นี่คือลักษณะการใช้ตัวแปรค่าเฉลี่ยนะครับ หรือสร้างตัวแปรค่าเฉลี่ยแบบเดิมนะครับ ตามคำแนะนำของโปรแกรม จากนั้นก็ตอบโอเคครับนะครับ โปรแกรมก็จะสร้างตัวแปรค่าเฉลี่ยขึ้นมาให้นะครับ รายงานว่ามีการ compute ตัวแปร pay score ให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองอีกวิธีหนึ่งครับ ไปที่ transform ครับ compute variable เหมือนเดิมครับ จากนั้นนะครับผมจะเปลี่ยนเป็น pay score 2 ครับ pay score 2 นะครับ แล้วก็ไปที่นะครับหลัง pay score 1 นะครับ พิมพ์คำว่า to นะครับ แล้วก็ลบส่วนที่เหลือไปจนถึง pay score 7 นะครับ ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ดังนั้นเราจะหาค่าเฉลี่ยตั้งแต่นะครับ ข้อคำถามคะแนนข้อคำถามจาก payful 1 จนถึง payful 7 นะครับ จากนั้นก็ตอบโอเคครับตัวแปรก็ได้สร้างนะครับคะแนนขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลกันนะครับ ก่อนที่จะดูผลผมจะปรับทศนิยมเป็น 5 ตำแหน่งนะครับ ให้เท่ากันนะครับ เพื่อที่จะเปรียบเทียบได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ไปที่ Data View ครับ แล้วก็ไปช่วงสุดท้ายของข้อมูลนะครับ นี่คือผลของการทดลองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลใน PowerPoint กันอีกทีนะครับ ทีนี้มาดูครับ ผลการหาค่าเฉลี่ยนะครับ โดยใช้ to นะครับว่าเปรียบเทียบการใช้วิธีการแบบเดิมนะครับ ที่เป็นตัวแปร pay score กับใช้ to ที่เป็น pay score 2 นะครับ ก็คือ pay score 2 นะครับ เปรียบเทียบกันผลที่ได้ก็ปรากฏว่านะครับ ค่าเฉลี่ยที่ได้เท่ากันครับผมปรับทศนิยมจากเดิม 2 ตำแหน่งเป็น 5 ตำแหน่งนะครับ เพื่อดูความละเอียดของการคำนวณหาค่านะครับ ซึ่งถือว่าในระดับที่ 5 ตำแหน่งนี้ก็ถือว่ามีค่าเท่ากันทุกตัวครับ ดังนั้นการสร้างตัวแปรค่าเฉลี่ยในงานวิจัยคราวหน้าครับ ท่านลองใช้ to ดูครับ แทนการสร้างตัวแปรค่าเฉลี่ยแบบเดิม เพราะว่าการใช้ to สะดวกถูกต้องและรวดเร็วครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ